รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับรายการดีๆมีสาระประโยชน์มากมายให้แก่สาธุชนคนใจบุญทุกวันเสาร์อาทิตย์นะครับเอาละครับวันนี้ผมอยู่กับพระคุณเจ้าที่เมตตาปานีแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวัดมาบเหียงนะครับตำบลหนองโพงอำเภอศรีมหาโพธิ์นะครับจังหวัดปราจีนบุรีนะครับมีสาระดีๆจะบอกแก่สาธุชนคนใจบุญนะครับวันนี้ผมสกลเดชนั่งกับผู้ใหญ่และไวยากรและพี่พามด้วยนะครับผมเอาละครับเดี๋ยวเป็นไปมาอย่างไรเดี๋ยวถามพระคุณเจ้าสักนิดว่าภายในวัดแห่งนี้จะมีงานบุญอะไรนะครับกราบนมัสการพระคุณเจ้าครับผม
เจริญพรท่านสาธุชน ผู้มีจิตศรัทธาในบวรพุทธศาสนา อาตมาภาพพระครูสังฆลักษณ์ จตุรพัฒน์อภิธรรมโม เจ้าอาวาสวัดมาบเหียงเลขที่1หมู่ที่10ตำบลหนองโพงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีเป็นผู้ดูแลหรือผู้ดำเนินการก่อสร้างวัดจะได้หา ทุนทรัพย์สร้างโบสถ์วันเสาร์ที่18พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ก็จะมีงานวางศิลาฤกษ์สร้างโบสถ์ แล้วก็ มีงานทอดพระป่าสามัคคีลักษณะของโบสถ์ก็เป็นลักษณะโบสถ์2ชั้นโบสถ์ก็จะเป็นชั้นบนมีความกว้าง9เมตรยาว21เมตรแล้วก็จะมีระเบียงเดินรอบ7เมตรเป็นทรงล้านนา ชั้นล่างก็จะเป็นอาคาร ปฏิบัติธรรมหรือให้ญาติโยมให้ได้มาทำบุญขอเชิญท่านสาธุชน ผู้มีจิตศรัทธาในบวรพุทธศาสนา ก็อย่าลืมมาร่วมงานวางศิลาฤกษ์ในวันเสาร์ที่ 18 เดือนพฤษภาคม พ.ศ. 2567 นี้
และผู้ใหญ่เลยครับผู้ใหญ่มีอะไรจะบอกสักหน่อยไหม
ครับก็
ครับ
ในงานวางศิลาฤกษ์วันที่ 18 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นี้เนี่ยนะครับก็อยากจะให้
ครับ
พี่น้องสาธุชนผู้ใจบุญทั้งหลายเนี่ยได้มาร่วมงานได้มาร่วมบุญนะครับมาท่านที่มีจิตศรัทธาเนี่ยที่จะมาร่วมสร้างโบสถ์
ครับ ครับ ครับ
สร้างพระอุโบสถวัดมาบเหียงเนี่ย
ครับ
อยากให้เดินทางมาร่วมกันมากๆนะครับ
ครับ
เพื่อที่จะให้พระอุโบสถนี่สำเร็จเสร็จสิ้นโดยเร็วนะครับเพราะว่าเป็นโบสถ์หลังแรกของวัดมาบเหียงครับ
ครับ ครับ ครับผมขอบคุณมากพี่ผู้ใหญ่พี่วิยาแล้วครับมีอะไรจะบอกสื่อสักนิดไหมครับผม
สำหรับผม
ครับ
ก็อยากให้ท่านที่มีใจบุญใจกุศล ได้มา ร่วมงานในวันที่ 18 นี้ มากๆครับเพราะว่าการสร้างพระอุโบสถนับว่าเป็น
ครับ
บุญเป็นกุศลอย่าง มหาศาลนะครับ
ครับ
เพราะการที่เราได้สร้างพระอุโบสถ มันเหมือนกับเราได้ บวชพระ ทุ
ครับผม
กองค์ที่เข้ามาบวชที่โบสถ์นี้นะครับ
ครับครับครับ ครับผมขอบคุณมากครับพี่นะครับพี่พามนะครับผม
ครับ ก็เชิญชวน
ครับ
ญาติโยมพุทธศาสนิกชนทุกคนทุกท่านนะครับถ้าสะดวกว่างหรือพยายามทำตัวให้ว่างเลยนะครับมาทำบุญใหญ่ครั้งนี้
ครับ
รับประกันคุณได้บุญใหญ่โตมโหฬารเลยเพราะว่านี่คือโบสถ์หลังแรกและการสร้างโบสถ์สร้างตั้งแต่วางศิลาฤกษ์หาไม่ง่ายแล้วครับในเมืองไทยณตอนนี้มีไม่เยอะนะครับวัดที่ไม่เคยมีโบสถ์และสร้างโบสถ์
ครับ
นะครับพิธีพราหมณ์พิธีสงฆ์นะครับครบทุกอย่างทุกคนจะได้การอวยพรจากพระ การอวยพรจากเทวดาการอวยพรจาก เสียงสาธุของญาติโยมคนท้องถิ่นทุกคนที่อำนวยอวยพรให้กับเรารับประกันว่า คุณจะอิ่มใจและได้บุญครับ
ครับ
สาธุครับ
ครับนี่แหละครับรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางทบ5นะครับทุกวันอาทิตย์เวลา 6 โมงเช้านะครับครับวันนี้รายการดีๆผมสกลเดชนะครับก็ได้มาที่วัดมาบเหียงนะครับตำบลหนองโพงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีนะครับขอเชิญนะครับสาธุชนคนใจบุญนะครับโดยเฉพาะวันที่ 18 พฤษภาคม 2567 นี้ขอเชิญผู้มีจิตใจแรงบุญแรงศรัทธาทั้งหลายไม่ว่าทหารตำรวจข้าราชการพ่อค้าแม่ค้าประชาชนหรือเจ้าของบริษัทนะครับติดต่อเบอร์พระคุณเจ้าได้นะครับเพื่อร่วมสร้างอุโบสถหลังใหม่กันนะครับที่วัดมาบเหียงแห่งนี้นะครับขอเชิญนะครับผู้มีแรงบุญแรงศรัทธานะครับโดยเฉพาะวันที่ 18 นี้อย่าลืมอย่าพลาดนะครับมาร่วมบุญงานวางศิลาฤกษ์อุโบสถกันนะครับหลังใหม่แห่งวัดมาบเหียงแห่งนี้นะครับขอเชิญนะครับวันนี้ก้องกราบลาท่านผู้ชมไปก่อนและลาหลวงพ่อด้วยลาคณะกรรมการและผู้ใหญ่ด้วยนะครับสวัสดีท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
กราบลาครับ กราบนมัสการครับผม